สัญญาณของลมหนาวเริ่มมากันแบบนี้นะครับท่านผู้ชมฮะทำให้การท่องเที่ยวอย่างอุทยานที่เป็นภูเขาเนี่ยเริ่มที่จะเปิดรับนักท่องเที่ยวกันแล้วนะครับอุทยานแห่งชาติภูกระดึงนะฮะก่อนหน้านี้ประกาศปิดไปเพราะว่าหน้าฝนใช่ไหมฮะไปเที่ยวอุทยานก็อาจจะอันตรายได้นะครับก็ปิดไปเพื่อความปลอดภัยรวมถึงให้ธรรมชาติได้ฟื้นตัวรับน้ำฝนกันเต็มๆนะฮะแต่ว่าตอนนี้ครับอากาศเริ่มเปลี่ยนแล้วนะครับเรื่องความปลอดภัยนี่มาแล้วธรรมชาติก็ฟื้นตัวแล้วนะครับเพราะฉะนั้นอุทยานแห่งชาติภูกระดึงเตรียมกลับมาเปิดอีกครั้งหนึ่งแล้วก็เปิดให้พักแรมบนยอดภูด้วยนะฮะก็คือเริ่มวันนี้ฮะหนึ่งตุลาคมถึงสามสิบเอ็ดพฤษภาคมปีหน้านะครับกำหนดจำนวนนักท่องเที่ยวด้วยนะฮะของการพักแรมแล้วก็ลานกลางเต็นท์เนี่ยจากเดิม สองพัน คนขยายนะฮะท่านผู้ชมฮะจาก สองพัน เป็น สามพันห้าร้อย คนต่อวันอยู่ระหว่างการขอปรับจำนวนนักท่องเที่ยวที่สามารถรองรับได้ก็คือพวกปรับเรื่องของกฎระเบียบเรื่องสิ่งอำนวยความสะดวกเรื่องของพื้นที่ด้วยนะครับเพราะฉะนั้นก็สามารถติดต่อสอบถามได้ที่เพจ Facebook อุทยานแห่งชาติภูกระดึงได้เลยนะครับ